คุยกันกับคุณถนอมศักดิ์ สหรัตน์ชัยนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบล.เคที ซีมิโก้อยู่ในสายครับสวัสดีพี่ถนอมครับ
สวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับถามตรงๆเลยคิดว่าหุ้นจะขึ้นได้แข็งแรงมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อมันมีสัญญาณที่ดีขึ้นอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเห็นก็คือว่าแม้กระทั่งในต่างประเทศก็ตามก็คือว่าเดิมเนี่ยมันไม่มีแรงซื้อเลย
ครับ อืม
แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ตลาดพูดขึ้นก็คือมีคำว่า short covering เกิดขึ้น
ครับ ครับ
แสดงว่ามันก็อาจจะมีแรงซื้อคืนซึ่งคำถามว่า
อ่า
short covering ก็เป็นแค่การซื้อชั่วคราว
ครับ
ไม่ได้เป็นการซื้อยั่งยืนนะครับเพราะปัญหาหลักของโลกตอนนี้นะครับก็ยังเป็นเรื่องเดิมก็คือเศรษฐกิจจีน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่
นั่นน่ะสิครับ
แต่สิ่งที่เราเห็นสำหรับจีนก็คือจีนก็พยายามออกมาตรการทุกอย่าง
ครับ
นะครับเพื่อไม่ให้ค่าเงินของเขาเนี่ยมีการอ่อนค่าเช่นสัปดาห์นี้ก็มีการเขาเรียกว่าแม้ว่ากระทั่งธนาคาร ของต่างประเทศในจีนก็มีการเขาเรียกว่าเพิ่มอัตรา
อืม
reserve สำรองเพื่อไม่ให้มีเงินหยวนไปเก็งกำไรมากขึ้น
ครับ
รวมถึงวันนี้ก็ได้มีการอัดฉีดสภาพคล่องสูงถึงสี่แสนล้านหยวนนะครับซึ่งสูงสุดในรอบสามปีถ้าคิดเป็นรายสัปดาห์นะครับ
ครับ อือฮึ
อันนี้ก็เป็นการพยายามของจีนที่พยายามหนึ่งก็คือให้ค่าเงินของหยวนเนี่ยไม่แข็งค่าเร็วแล้วก็ไม่ให้เกิดในเรื่องของการตึงตัวของอัตราดอกเบี้ยในประเทศด้วย
ครับผม ครับ
ซึ่งถามว่าทำสำเร็จไหมวันนี้ก็ดูดีนะครับในเชิงของตัวของของจีนที่มีมาตรการ
อ่าฮะ อืม
พอดีมันมีปัจจัยเสริมในเรื่องของความเชื่อมั่นจากตัวของ อี ซี บี มากกว่า
อ่าฮะ
ซึ่งถามตัวของดรากี้เนี่ยจริงๆธันวาเพิ่งออกมาตรการไปเองใช่ไหมครับของ อีซี
ครับ
บี
ครับ
ผมคิดว่าของดรากี้ก็คงใช้วิธีเขาเรียกว่าพยายามพูดเรื่อยๆ
อืม
พยายามพูดเพื่อสร้างความเชื่อมั่น ผมเชื่อว่าทาง อี ซี บี เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะออกมาตรการเพิ่มเติมแต่ว่าสิ่งที่เขารออยู่ก็คือว่าผลประชุมเฟดแล้วจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
คือเพราะฉะนั้นในเชิงของตัวของ อี ซี บี ผมเชื่อว่าในการประชุมครั้งต่อไปเนี่ย ก็ยังคงอาจจะใช้วิธีพูดเหมือนเดิมมากกว่าในเรื่องของการสัญญาณที่แท้จริงก็ยังไม่เกิดขึ้น
อืม อืม
ที่ผมพูดอย่างนั้นในเรื่องของผลประชุมในเรื่องของประธาน อี ซี บี นะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้ามีจะมีผลประชุมธนาคารกลางต้องสามแห่งนะครับ
ครับ ใช่ฮะ
มีตั้งแต่เฟดนะครับมีทั้งอังกฤษแล้วก็มีของญี่ปุ่น
ครับ
แต่ไฮไลท์ก็จะอยู่ที่เฟดนะครับก็คือซึ่งตอนนี้โพลสำรวจจากหกสิบ Economist คือศูนย์คนเลยนะครับไม่มีใครคิดว่าจะขึ้นดอกเบี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ เออ
แล้วก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยในช่วงของเดือนมีนาคม
ครับ
นะครับซึ่งตรงเฟดเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือหินก็คือไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
ตอนนี้มุมมองถ้าเรามองในตัวของรายงานของเฟดเนี่ยเขาจะมีการขึ้นดอกเบี้ยสี่ครั้งในปีนี้ ขณะที่ตลาดคาดไว้แค่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งเอง
ครับ
นั้นสัญญาณของเฟดเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้ เขาเรียกว่าแรงกดดันในเรื่องของความเสี่ยงหรือว่าตัวของต้นทุนทางการเงินเนี่ยก็อาจจะมีน้อยลงซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย เราจะเห็นวันนี้นะครับค่าเงินในสกุลเอเชียเริ่มแข็งค่าขึ้น
อืม
อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าในเรื่องของการ การฟื้นตัวระยะสั้นของตัวของตลาดหุ้นด้วยนะครับ
อืม
ส่วนในเรื่องของ บี โอ เจ จะประชุมวันศุกร์หน้า ซึ่งผลการประชุมเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคิดตั้งแต่ครั้งที่แล้วว่าไม่ได้มีมาตรการอะไรเพิ่มเติมก็คิดว่าอาจจะยังคงอยู่ในแต่เขาเรียกว่า
ครับ
ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่ได้บอกอะไรมากมายแต่ว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้แล้วก็คือว่าเยนเริ่มอ่อนค่า
ครับ
นะครับจากเดิมที่แข็งค่ามาตลอดเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นสัปดาห์หน้านะครับก็คิดว่าต้นถึงกลางสัปดาห์การแรลลี่ก็ยังมีอยู่
ครับ
ข้อดีก็คือว่าทางเทคนิคประกอบเข้าไปด้วยเนี่ย การไม่หลุดแถวประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ แต่ขึ้นมา test ใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ได้ ทำให้โอกาสที่มันจะไปแตะ
อืม
หนึ่งพันสามร้อย มันก็มีเหมือนกัน
ครับ
แต่คำถามที่คุณบอยถามนะครับว่ามันจะยั่งยืนหรือเปล่าผมก็ยังตอบเหมือนเดิมว่ายังไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่
อ่าฮะ
เพราะว่าปัญหาหรือว่าถ้าเราพูดถึงโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากจีนเกิดจากราคาน้ำมันดิบซึ่ง
เออ อ่าฮะ เออ
มันเป็นหาโครงสร้างซึ่งมันแก้ค่อนข้างจะยากเนี่ย
ครับ
การการที่มันเชื่อมั่นระดับหนึ่งแล้วราคาหุ้นขยับขึ้นไปเนี่ยผมเชื่อว่าก็เป็นแค่ short term ก็ยังมองว่าแถวบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ขึ้นไปถึง หนึ่งพันสามร้อย ก็ยังเป็นโซนที่อาจจะมองในเรื่องของการ
ครับ
profit taking นะครับไปก่อนนะครับส่วนปัจจัยเสริมสัปดาห์หน้านะครับจะมีรายงาน
อืม
จี ดี พี ของอเมริกานะครับไตรมาสที่สี่ซึ่งตลาดคาดว่าค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับอาจจะต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยระดับหนึ่งที่ทำให้เฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยเร็วนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ของไทยก็จะมี earning results ก็อาจจะเป็นเรื่องของกลุ่มที่ไม่ใช่สถาบันการเงินแล้วนะครับก็จะมีพวกปูนซีเมนต์ไทยก็ คิดว่าคงช่วยได้ระดับหนึ่งในเชิงของปันผลที่คิดว่าจะจ่ายนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่นักลงทุนจะถามหาหุ้นปันผลเพราะว่า dividend yield ตอนนี้หลายบริษัทมากกว่า สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเชิงของหุ้นเนี่ยผมเชื่อว่า downside หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ตอนนี้น่าจะยังคงเอาอยู่เพียงแต่ว่าการทะลุขึ้นไปถึง
อ่าฮะ
หนึ่งพันสามร้อย หรือเหนือขึ้นไปเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่ามันมีเรื่องอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีเรื่องอื่นเพิ่มเติมก็คิดว่ายังอยู่ในกรอบเดิมนะครับก็
อืม ครับ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
ครับ
เพียงแต่ว่ากรอบบนขึ้นไปถึง หนึ่งพันสามร้อย นั่นเองครับ
ครับสมมุติได้ไหมครับน้ำมันมีโอกาสที่จะกลับกลับไปขึ้นได้ได้ไกลๆแบบสามสี่สามห้าเหรียญเลยเป็นไปได้ไหม
ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆ consensus ของตลาดเนี่ยยังอยู่ที่สี่สิบ
อืม
ถึงสี่สิบห้าเหรียญที่ผมพูดอย่างนั้นที่ที่บอกพอดีเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าวัฏจักรของราคาน้ำมันดิบเนี่ยช่วงที่
อืม ครับ
low จะอยู่ในช่วงของไตรมาสที่สอง
ครับ
แล้วปีนี้ตอนแรกช่วงต้นปีเนี่ยมันไม่มีหนาวเลย
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้ตัวของราคาน้ำมันดิบส่วนใหญ่ก็อาจจะมีการถูก short หรือว่าราคาร่วงลงเร็ว
เออ ฮะ
นะครับผมเชื่อว่าการร่วงลงของราคาน้ำมันดิบก็อาจจะไปอ้างสัญญา future ตอนนี้เป็นมีนา
ครับ
ผมเชื่อว่าไปถึงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยน่าจะยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่แต่จะฟื้นจริงๆน่าจะเป็นครึ่งปีหลังไปแล้ว
อ๋อ ครับ
ที่ผมเรียนเพราะว่าช่วง low cycle low มันผ่านไปแล้วมันจะกลับมาอยู่ cycle ที่เป็น medium to high แล้วนั้นน้ำมันดิบก็น่าจะกลับขึ้นมาได้ในที่สุดนะครับ
อืม ครับ
อันที่สองที่จะกลับขึ้นมาได้ก็คือว่าถ้าตัวของเศรษฐกิจโลกมันชะลอตัวแล้วมีการอัดฉีดมาตรการเพิ่มเติมเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าราคาน้ำมันดิบอย่างน้อยเราจะมีการใช้จ่ายตัวเลขการใช้จ่ายน้ำตัวเลขการใช้น้ำมันดิบมันจะเพิ่มขึ้น
ครับ
เพราะราคาที่ถูกลง อันนี้ก็จะเป็นตัวสนับสนุนให้ demand มันอาจจะดูดีขึ้นก็ได้ก็มองว่าราคาน้ำมันดิบก็อาจจะมีการฟื้นตัวแต่ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าทุกคนมองอยู่ถึงแม้จะฟื้นตัวก็ยังอยู่ในระดับต่ำอย่างนี้ไปอีกปีสองปีเลยนะครับ
อืมอืมแต่มันก็เป็นเรื่องที่ที่ที่เดายากเพราะผมเห็น consensus มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ
ถูกครับ
อืมโอเค
อันนี้ก็ในเรื่องของ consensus เพราะว่าจริงๆ ถ้าเรามอง demand supply ปุ๊บมัน over supply มันยังไงก็ขึ้นลำบากถูกไหมครับ
อืม ครับครับ
แต่ถ้ามองอีกจุดหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการประชุม โอเปก
อืม
หรือ non โอเปก เขาสามารถเจรจากันได้ที่เขาจะเขาเรียกว่าไม่ผลิตเพิ่ม
ครับ ลดกำลังการผลิต อ่า
ตรงนั้นก็จะเป็นตัวช่วยหรือถ้ากรณีที่มีสงครามหรืออะไรก็ตาม
อ่าอ่าครับ
อันนั้นก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ตัว supply มันหายไป
โอเค
ครับผม
ได้ครับครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยกันใหม่ครับวันนี้ขอบคุณพี่หนอมศักดิ์นะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราพักกันอีกครู่เดียวครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงหน้าผมยังมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันต่อครับ